ทำอีหยังกินเนาะวันนี้ทำกับข้าวอีหยังให้สามีเนาะ หรือว่ากินแล้วเรียบร้อยใช่ไหม ตอนนี้เวลา บ่าย 2:20ของอังกฤษนะคะ น้องรัชคนสวย วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วไปเที่ยวที่ไหนเอ่ยพรุ่งนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์ จะไปเที่ยวไสเนาะ อาทิตย์ที่แล้วเห็นไปเกาะไหนนะ ไปเที่ยวทะเลใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้กางเกงตัวที่สอง เขาให้เอวเข้าเอวมันใหญ่ก็เลยเอามาเอาเข้าให้เขา ไฟจังแม่น วันนี้เปิดเรดิโอไม่ได้ไลฟ์สดอยู่ ถ้าเรดิโอนี่มันเป็นเพลงฝรั่งเนาะเพลงฝรั่งนี่ ส่วนมากมันจะติดลิขสิทธิ์ เปิดเพลงไทยเพราะๆดีกว่าเนาะ ดูดิ โทรศัพท์ค่อยอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวหาหมอลำม่วนๆฟังสิ อะไรเจ๊ ขึ้นไลฟ์แป๊บค่ะ อ๋อเหรอ น้องรัฐจะขึ้นไลฟ์ใช่ไหม ตามสบายนะคะ เดี๋ยวจะหาเพลงฟังกัน จะเปิดหมอลำฟังกันเด้อ ลำเพลิน นี่เพลงไม่มีลิขสิทธิ์